อ่ะอันแรกนะครับจะเป็นกลุ่มของ liquidity ratio นะครับ liquidity ratio เนี่ยจะเป็นอัตราส่วนที่เอาไว้ใช้ในการคำนวณสภาพคล่องของกิจการนะครับ เพื่อดูว่ากิจการที่เราสนใจศึกษาอยู่นั้นเนี่ยมีสภาพคล่องมากน้อยขนาดไหนนะครับ ratio ตัวแรกนะครับจะเรียกว่าตัว current ratio ตัว current ratio เนี่ยเราจะเอาตัว current asset หารด้วย current liability นะครับหรือว่าตัวสินทรัพย์หมุนเวียน หารด้วยหนี้สินหมุนเวียนนะครับ ซึ่งตัวอัตราส่วนเงินทุนหมุนเวียนเนี่ยจะเอาไว้ใช้เพื่อวัดความสามารถในการชำระหนี้ระยะสั้นนะครับ เมื่อเปรียบเทียบตัวสินทรัพย์หมุนเวียนทั้งหมดกับตัวหนี้สินหมุนเวียนนะครับ ถ้าค่าที่คำนวณได้นั้นสูงขึ้นเท่าใดนะครับ ก็แสดงว่าบริษัทมีสินทรัพย์หมุนเวียนมากกว่าหนี้สินระยะสั้นมากเท่านั้นนะครับทำให้บริษัทนั้นมีความคล่องตัวนะครับในการชำระหนี้ระยะสั้น พูดง่ายๆเลยคือ ratio ตัวนี้ออกมายิ่งมากยิ่งดีนะครับ อย่างบริษัทที่มีสินทรัพย์หมุนเวียนมากกว่าหนี้สินหมุนเวียนเนี่ย ratio มันก็จะอยู่ที่หนึ่ง หนึ่ง กว่าๆนะครับ หรือว่ามากกว่าหนึ่งนะครับ พูดง่ายๆเลยก็คือถ้ายิ่งมากกว่าหนึ่งเนี่ยก็คือยิ่งดี แสดงว่าบริษัทนี้เนี่ยเป็นบริษัทที่ค่อนข้างมีสภาพคล่องนะครับ ถัดมานะครับ ratio ตัวที่สองเนี่ยจะชื่อว่าตัว Quick Ratio นะครับ ซึ่ง คอนเซปต์ของตัว Quick Ratio นะครับเขาจะเอามาแต่สินทรัพย์ที่มีสภาพคล่องสูงๆนะครับ ในที่นี้เนี่ยก็เลยเอามาแค่ตัวเงินสด แล้วก็ตัวลูกหนี้เท่านั้นนะครับ สูตรของมันเนี่ยก็คือ Quick Ratio จะเท่ากับ Current Asset หัก Inventory Down แล้วก็หารด้วยตัว Current Liability นะครับ ตัว Current Asset เนี่ยก็คือสินทรัพย์หมุนเวียนทั้งหมดนะครับ เอามาตั้งไว้ก่อน แล้วก็หักรายการตั้งแต่สินค้าคงเหลือหลังจากนั้นไปนะครับ หักออกหมดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเศษข้างบนเนี่ยจะเหลือเพียงแค่สินทรัพย์ที่มีสภาพคล่องหมุนเร็วจริงๆ นั่นก็คือเงินสดกับลูกหนี้เท่านั้นนะครับ แล้วก็เอามาหารด้วยตัวหนี้สินหมุนเวียนทั้งหมดของบริษัท อันนี้จะเป็นคอนเซปต์หลักของตัว Quick Ratio นะครับ อัตราส่วนเงินทุนหมุนเร็ว อันนี้ก็คือเพื่อวัดความสามารถในการชำระหนี้ระยะสั้น เมื่อเปรียบเทียบกับสินทรัพย์หมุนเวียนเร็วนะครับ ในที่นี้เนี่ยก็คือจะนับเฉพาะเงินสดและรายการเทียบเท่าเงินสดกับตัวลูกหนี้การค้านะครับ ถ้าค่าที่คำนวณได้นั้นเนี่ยสูงมากขึ้นเท่าไหนนะครับ ก็แสดงว่าบริษัทมีสินทรัพย์หมุนเวียนเร็วมากกว่าหนี้ระยะสั้นมากเท่านั้นนะครับทำให้บริษัทมีความคล่องตัวในการชำระหนี้ระยะสั้นค่อนข้างมาก เพราะฉะนั้น เรโชดังกล่าวนะครับ ยิ่งมากก็จะยิ่งดี อันนี้จะเป็นเนื้อหาในส่วนของตัว liquidity ratio นะครับ เดี๋ยวเราลองมาทดสอบในการคำนวณกันนะครับ ว่าปกติแล้วเนี่ยตัว liquidity ratio นั้นเนี่ยคำนวณกันอย่างไรนะครับ ลองมาเปิดไฟล์ในโฟลเดอร์นี้นะครับ ที่เขียนว่า เอฟ เอส จี ซี นะครับ อ่าอันนี้เป็นงบของบริษัทในตลาดหลักทรัพย์บริษัทหนึ่งนะครับ ที่ผมเอามาสาเหตุที่ผมเอามา เพราะว่ามันเป็นบริษัทที่งบการเงินไม่ได้ยุ่งยากแล้วก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรเลยนะครับ เป็นแบบ basic ทั่วๆไปธุรกิจของบริษัทเนี่ยก็คือเป็นธุรกิจ trading นะครับ ซื้อมาขายไปสินค้าพวกเคมีภัณฑ์ต่างๆนะครับ เดี๋ยวเราจะลองมาคำนวณหาอัตราส่วนต่างๆของบริษัทนี้กันนะครับ บริษัทนี้เนี่ยชื่อเต็มๆก็คือบริษัท Global Connection จำกัดนะครับ หรือว่าชื่อย่อในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยก็คือ จี ซี นะครับ อันนี้ผมจะขอเปิดอีกแท็บหนึ่งมานะครับ ตั้งชื่อว่า Financial Ratio แล้วกันนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะลองมาคำนวณตัวอัตราส่วนทางการเงินต่างๆกัน ตัวแรกที่เราจะคำนวณนะครับ ก็คือจะคำนวณตัว liquidity ratio ถูกต้องไหมครับ อ่า liquidity ratio ตามที่เราได้เรียนเมื่อสักครู่นี้จะประกอบไปด้วย สอง ตัวนะครับ ก็คือจะมี current ratio นะครับ กับตัว quick ratio นะครับ แล้วเวลาที่เราจะคำนวณนะครับ ก็ให้เราคำนวณไป สอง ปีเลยนะครับ ตามงบการเงินนะครับ ที่เขาเปรียบเทียบมาให้เราอยู่แล้วนะครับจำนวน สอง ปี ผมขอตั้งตรงนี้เป็นปี ห้าเก้า แล้วกันนะครับ แล้วก็ช่องนี้เป็นปี ห้าแปด อ่ะ เราลองมาคำนวณตัว current ratio กันก่อนนะครับ เราลองมาดูสูตรนะครับ current ratio เนี่ย สูตรจะเกิดจากการนำเอาสินทรัพย์หมุนเวียน หารด้วยหนี้สินหมุนเวียนนะครับ เราก็ลองมาคำนวณดูเลยนะครับ ก็คือเอาสินทรัพย์หมุนเวียนทั้งหมดนะครับ ซึ่งตัวสินทรัพย์หมุนเวียนเนี่ยจะต้องอยู่ในงบแสดงฐานะการเงินถูกไหมครับ เราก็เอายอดสินทรัพย์หมุนเวียนทั้งหมดตรงนี้มาหารด้วยตัวหนี้สินหมุนเวียนทั้งหมดนะครับ ถ้าใครยังใช้ Excel ไม่ค่อยคล่องหรือว่าไม่ค่อยเก่งเนี่ย อันนี้มีหลักสูตรที่สอน Excel โดยเฉพาะนะครับ ในเว็บไซต์ของ ซี พี ดี Tutor ก็ไปเรียนกันได้นะครับ จะได้ทำ Excel คล่องมากยิ่งขึ้นนะครับ จะบอกว่าจริงๆแล้ว Excel เนี่ยมันจำเป็นมากนะครับ ในการคำนวณข้อมูลต่างๆ หรือการวิเคราะห์ข้อมูลต่างๆนะครับ พอหารกันออกมาแล้วนะครับ ก็จะได้ออกมาที่ หนึ่งจุดสามสี่ นะครับ ใช้ทศนิยม สอง ตำแหน่งละกัน ทีนี้เวลาเราจะคำนวณของปี ห้าแปด ด้วยนะครับ เราก็เพียงแค่กด Copy ข้อมูลนะครับ แล้วก็กดวางไปตามปกติเลยนะครับ มันก็จะเป็นการคำนวณของปี ห้าแปด ให้เราเลย ก็คือช่องคอลัมน์ เค สิบสอง หาร เค สามสิบสี่ นะครับ อ่า เค สิบสอง หาร เค สามสิบสี่ ถูกต้องแล้วนะครับ อ่ะ เราก็จะคำนวณได้ตัว current ratio ออกมาแล้วนะครับ พบว่าในปี ห้าเก้า เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดสามสี่ นะครับ แล้วก็ในปี สองห้าห้าแปด เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดสามสาม พอวิเคราะห์ออกมาได้อย่างนี้แล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ ก็คือเราก็จะรู้สึกว่าบริษัทนี้เนี่ยเป็นบริษัทที่ค่อนข้างมีสภาพคล่องที่ดีระดับหนึ่งเลยถูกไหมครับ เพราะว่าบริษัทนั้นเนี่ยมีสินทรัพย์หมุนเวียนมากกว่าหนี้สินหมุนเวียนนะครับ โดยที่เรโชที่คำนวณออกมาได้เนี่ยมากกว่าประมาณสัก หนึ่งจุดสาม เท่านะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นสัดส่วนที่เหมาะสมแล้วก็ค่อนข้างมากพอสมควรนะครับ ทำให้รู้ได้ว่าบริษัทนี้ไม่น่าจะมีปัญหาในด้านของสภาพคล่องนะครับ อ่ะ ทีนี้เราลองมาคำนวณตัว Quick Ratio กันบ้าง Quick Ratio เนี่ยตามสูตรก็คือให้เอาตัวสินทรัพย์หมุนเวียนทั้งหมดนะครับ มาหักด้วยตัวรายการที่เป็นสินค้าคงเหลือลงมานะครับ แล้วก็หารด้วยตัวหนี้สินหมุนเวียนทั้งหมด เดี๋ยวเราลองมาทำกันนะครับ ก็คือให้เรานำเอาตัวสินทรัพย์หมุนเวียนทั้งหมดนะครับ ก็คือตรงนี้มาหักด้วยตัวสินค้าคงเหลือลงมานะครับ นั่นก็คือหักสินค้าคงเหลือ แล้วก็หักด้วยตัวสินทรัพย์หมุนเวียนอื่นนะครับ พอหักกันมาแล้วนะครับ ให้เอาทั้งหมดเนี่ยหารด้วยตัวหนี้สินหมุนเวียนนะครับ อันนี้เราก็ต้องใส่วงเล็บให้มันนิดนึงนะครับ แล้วก็หารด้วยตัวหนี้สินหมุนเวียน หารด้วยตัวนี้นะครับ ก็จะได้ค่าออกมาตามนี้นะครับ อันนี้เราก็ Copy ข้อมูลวางได้เลยนะครับ อพอเราคำนวณได้ออกมาอย่างนี้เสร็จแล้วเนี่ย จะเห็นได้ว่า Quick Ratio ของบริษัทนะครับ ปี ห้าเก้า เนี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดหนึ่ง ปี ห้าแปด เนี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดแปด นะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยบริษัท Quick Ratio เนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องมากกว่า หนึ่ง นะครับ จริงๆ ถ้าอยู่ในช่วงใกล้ๆ หนึ่ง อยู่ที่ ศูนย์จุดแปด ศูนย์จุดเจ็ด เนี่ยก็ถือว่าบริษัทเนี่ยมีสภาพคล่องค่อนข้างมากแล้วนะครับ เนื่องจากว่าเรานับเพียงแค่เงินกับลูกหนี้เนี่ยก็เกือบเท่ากับตัวหนี้สินหมุนเวียนที่บริษัทจะต้องจ่ายระยะสั้นแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นจากสอง เรโชนี้นะครับ สรุปได้เลยว่าบริษัท จี ซี แล้วกันนะครับเป็นบริษัทที่มีสภาพคล่องค่อนข้างดีนะครับ